อ่ะเนี่ยของแก เดี๋ยวไปใส่ซะ
ไม่มีทางอ่ะผมไม่เล่นด้วย
หุบปากเลยนะถ้าแกไม่ใส่อ่ะฉันจะทุบให้ไป
หลับสักที
อากาศก็ร้อน รถก็ติด แต้ม ไปเอาน้ำมาให้หน่อยสิ
แต้มเลี้ยงลูกมาทั้งวันอ่ะเพิ่งได้พักเองเนี่ยบีมไปเอาเองได้ไหมล่ะ
อะไรกัน แล้วผมล่ะ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน นี่ก็เพิ่งมาถึงบ้านเหมือนกัน มาถึงแทนที่จะได้ดื่มน้ำเย็นๆ เป็นเมียภาษาอะไร ให้ผัวไปหยิบน้ำเอาเอง
งั้นบีมช่วยเลี้ยงลูกได้ไหมล่ะเดี๋ยวแต้มไปเอาน้ำให้
แต้มเร็วๆสิ ลูกร้องเนี่ยได้ยินไหม
ก็แต้มกำลังมากรอกน้ำอยู่บีมก็กล่อมลูกก่อนสิ
แค่นี้ทำไมนานวะ ทำยังไงล่ะมีทำไม่เป็น โอ้ย ไม่ร้องแล้วลูก แต้มมายัง
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปเอาไป
โอ้โหลูกไม่ร้องนะ
แล้วนี่อะไร สภาพ ทำไมดูไม่ได้เลย
ก็แต้มเลี้ยงลูกทั้งวันน่ะ จะเอาเวลาไหนไปดูแลตัวเอง
เวอร์ละ จะเลี้ยงลูกยังไงก็ต้องมีเวลาแต่งหน้าแต่งตัวบ้างให้สามีชื่นใจ ไม่ใช่กลับมาบ้านแล้วเหมือนเห็นผีอย่างเงี้ยเห็นแล้วหมดอารมณ์
ไหน ดูสิ ตายแล้วโทรมจริงๆด้วยทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างนี้ล่ะนี่เธอไม่เห็นใจสามีเธอบ้างหรือไง ไก่แค่มีลูกคนเดียวอ่ะมันจะลำบากอะไรกันนักกันหนา
แม่คะ ทุกวันเนี้ยหนูแทบจะไม่มีเวลากินข้าวอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่เพราะว่าหนูมีลูกหรอกหรอ หนูเสียสละขนาดนี้ทำไมทุกคนไม่มีใครเข้าใจหนูบ้าง
ไปเอาเครื่องสำอางแล้วก็ชุดสวยๆมา ลูกชายของฉันน่ะชอบคนที่แต่งตัวดูดีแล้วก็สวยอยู่ตลอดเวลา
แม่คะ หนูมีลูกอ่อนจะแต่งไปทำไม
แม่บอกให้ไปเอาก็ไปเอาสิ ขอบคุณครับแม่ที่เข้าใจบีม ตอนคบใหม่ๆก็สวยอยู่หรอก แต่ตอนเนี้ย มีลูกแค่คนเดียวสภาพก็เป็นแบบนี้
นี่ค่ะแม่
มาจ้ะ อ่ะ เนี่ย ของแก เดี๋ยวไปใส่ซะ
ไม่มีทางอ่ะ ผมไม่เล่นด้วย
หุบปากเลยนะ ถ้าแกไม่ใส่อ่ะ ฉันจะทุบให้ ไป
โหแม่
อ่ะ แต่งตัวเต็มยศแล้ว ก็เอาลูกไปเลี้ยง
แม่ แม่เล่นอะไรของแม่เนี่ย
ฉันไม่ได้เล่น ฉันทำจริง
แล้วงานที่ออฟฟิศล่ะ นี่จะเลี้ยงลูกได้ยังไง
บริษัทก็บริษัทฉัน ฉันจัดการเองได้ แกไม่ต้องห่วงหรอก แต้มจะไปทำงานแทนแก
อย่าดื้อกับพ่อนะลูก
แม่ ลูกผมร้องไห้ใหญ่เลย ทำยังไงดี
แกก็ใช้สมองของแกเองสิ
โอ้ไม่ต้องร้องนะลูก ทำยังไงดีเนี่ย แม่ ผมจะไปเข้าห้องน้ำ ฝากดูหลานหน่อยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ ตอนแต้มอยู่ ก็เห็นพาเข้าห้องน้ำไปด้วยกันไม่เห็นต้องฝากเลย
โธ่แม่ ไม่ไหวแล้ว โธ่ เราจะไปเข้าห้องน้ำด้วยกันเหรอเนี่ย
สวยจังเลยตัวนี้
กินนมนะลูก เฮ้ย ร้อนก็ร้อนผมนี่ก็เกะกะ เฮ้ย โอ้ย
อะอะมัดผมไม่ได้นะจ๊ะ อยากสวยก็ต้องอดทน
แม่ ก็บีมร้อน ผมปิดหน้าปิดตาแบบเนี้ย จะเลี้ยงลูกยังไงล่ะ ตาจะเหล่หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ร้อนก็ร้อน
บีม ตั้มทำงานนอกบ้านกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ หาน้ำดื่มเย็นๆให้กินหน่อยสิ หรือว่าทำไม่ได้ แล้วๆหน่อยสิบีม คอแห้งจะเป็นผงอยู่แล้วเนี่ย
แค่เนี้ยไม่เห็นจะยากอะไรเลย
โหบีม ทำไมสภาพคุณเหมือนผีอย่างนี้เนี่ย
ผีเผลอที่ไหนกัน โห นี่กูเลี้ยงลูกว่ากูเป็นลบมาวะเนี่ย
เป็นไงล่ะ แต่งตัวสวยๆแบบนี้มันเหมาะกับการเลี้ยงลูกไหมฮะ ตอนที่แม่คลอดแกใหม่ๆ แม่โทรมกว่ายายแต้มอีกนะ แต่แกรู้ไหมพ่อแกเขาไม่เคยบ่นเลยนะ เพราะว่าเขารู้ว่าแม่ต้องเสียสละความสวย เพื่อเอาทุกวินาทีไปทุ่มเทให้กับลูกน้อยที่เพิ่งคลอด
หนูขอบคุณแม่มากนะคะ ที่เข้าใจหนู หนูคิดว่าแม่จะเข้าข้างลูกชายแม่ซะอีก
แต่แม่เข้าใจเองคนเดียวไม่ได้ คนที่เป็นสามีก็ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจคนที่เป็นภรรยา ต้องรู้จักเห็นคุณค่าที่เขาคลอดลูกให้ ต้องรู้จักช่วยเหลือ งานบ้านเล็กๆน้อยๆก็ยังดี เพราะว่าการเลี้ยงลูกทั้งวันเนี่ยมันเหนื่อยมาก ถ้าแม่ไม่ทำอย่างนี้แกก็ไม่รู้หรอกว่าแต้มอ่ะเขาเหนื่อยแค่ไหนในแต่ละวัน
โหยแม่ ผมรู้แล้วว่ามันเหนื่อยแค่ไหน ผมขอกลับไปทำงานข้างนอกดีกว่า ต่อไปเนี้ย ถ้าผมกลับบ้านมาเร็ว หรือวันหยุด ผมก็จะช่วยคุณเลี้ยงลูก คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะ
แล้วคุณไม่รังเกียจเมียที่ไม่สวยของคุณแล้วเหรอ
ผมมันเห็นแก่ตัว แถมยังตาถั่ว เมียผมจะแต่งหน้าหรือไม่แต่ง ยังไงก็สวยที่สุดในโลก เพราะเขาคือแม่ของลูก คือภรรยาที่ดี
เดี๋ยว แต้ม มาถ่ายเซลฟี่กับแม่ก่อนโอ้ยลูกชายแม่ทำไมหน้าหวานอย่างนี้ล่ะลูกมีหน้ามาน่ารักจังเลยอะกล้องแล้ว
ไม่เอาแม่ไม่เอา โอ้โห โอ้ไม่เอาแม่ไม่เอาไม่เอา
ผมยาวนะ
ไม่เอา ก็บอกไม่ถ่ายไง